สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะชั่วโมงเกมการศึกษาชั่วโมงที่เด็กๆจะได้พัฒนาทักษะกระบวนการคิดการวางแผนการสังเกตการจำแนกและการเปรียบเทียบค่ะและในวันนี้ครูจีมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะชื่อเกมว่าเรียงตามรูปอยู่ในถุงความรู้แบบนี้นะคะเด็กๆได้รับไปแล้วและในวันนี้เราจะมาดูวิธีการเล่นกันค่ะเริ่มจากหยิบแผ่นหลักขึ้นมาค่ะด้านหนึ่งจะเป็นรูปผลไม้ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปสัตว์ค่ะเล่นได้2แบบนะคะแล้วก็จะมี แก้วค่ะที่แก้วก็จะติดรูปต่างๆเอาไว้ให้เด็กๆเรียงแก้วตามรูปที่กำหนดเลยค่ะดูนะคะอันนี้เป็นรูปสัตว์เด็กๆก็จะต้องเรียงแก้วให้เป็นตามที่กำหนดเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมๆกันนะคะครูจีขออนุญาตวางแก้วออกก่อนและเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดครูจีขออนุญาตวางตะกร้าไว้ตรงนี้นะคะให้เด็กๆดูค่ะเริ่มจากภาพแรกตรงนี้ค่ะเป็นรูปม้าลาย รูปม้าลายอยู่ไหนนะอ๋อเจอแล้วค่ะวางม้าลายเลยอันที่สองเป็นรูปเสือ ดูสิคะเสืออยู่ไหนนะ เจอแล้วค่ะวางเลย อันที่สามเป็นสิงโต นี่ไง สิงโตเหมือนกันวางเลยชั้นที่สองเป็นรูปเจ้ายีราฟค่ะเด็กๆหาแก้วที่เป็นรูปยีราฟแล้ววางนะคะ อีกข้างหนึ่งเป็นรูปกบค่ะหาแก้วที่เป็นรูปกบแล้ววางส่วนด้านบนสุดเป็นรูปเจ้าวัวค่ะ นี่ค่ะได้เกมแล้วค่ะฝึกทักษะการสังเกตการจำแนกและการเปรียบเทียบนะคะต่อไปพลิกด้านหลังค่ะจะเป็นหมวดหมู่ของผลไม้เด็กๆก็เรียงตามแบบภาพเลยค่ะ มีมังคุดหามังคุดมาวางค่ะ มีส้มหาส้มมาวาง มีแอปเปิ้ลหาแอปเปิ้ลมาวาง มีสับปะรด ก็เอาสับปะรดมาวางค่ะ มีแตงโม และบนสุดเป็นกล้วย เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเกมนี้เด็กๆได้ฝึกทักษะหลายอย่างเลยค่ะได้ฝึกทักษะการสังเกตการจำแนกการเปรียบเทียบรวมถึงได้พัฒนากล้ามเนื้อฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาในการต่อแก้ววางลงไปค่ะ ที่สำคัญค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ระหว่างทำกิจกรรม ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ส่งมาให้ครูจีดูบ้าง ครูจีรอกดไลค์ กด love เป็นกำลังใจให้เด็กๆที่เรียนออนไลน์ทุกคนนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ